สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องบ้านนะบอนสีสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 22 แล้วนะคะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันพฤหัสที่ 1 ธันวาคมนะคะและสำหรับ EP นี้นะคะจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ 2 ธันวาคมนั่นคือพรุ่งนี้นั่นเองค่ะสำหรับสวนของเรานะคะจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านนะคะโปรในวันนี้นะคะแม่ค้าจัดชุดโปรมาให้ถึง 12 ชุดด้วยกันนะคะและในแต่ละชุดนะคะแม่ค้าจัดมาให้ถึง 6 ต้นนะคะบอกเลยว่าเป็นชุดสุดคุ้มอีกแล้วนะคะไม่ควรพลาดนะคะรบกวนลูกค้านะคะชมจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะและโปรใน EP ที่ 22 นี้นะคะสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอน 900 บาทรวมส่งค่ะและสำหรับลูกค้าที่เก็บเงินปลายทางนะคะแม่ค้าจัดโปรให้ที่ 930 บาทรวมส่งค่ะและในชุดนี้นะคะแม่ค้าก็ยังจัดไม้ป้ายไม้ด่างไม้มีชื่อมาให้ลูกค้าได้เลือกได้สะสมกันอีกเช่นกันค่ะช่องทางการติดต่อนะคะสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะ สำหรับการเดินทางของพัสดุนะคะจะใช้เวลาเดินทาง 1-2 วันนะคะให้ลูกค้านับ การเดินทางของพัสดุหลังจากที่แม่ค้าแจ้งเลขพัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการสอบถามหรือมีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามแม่ค้าได้ที่หลังไมค์นะคะเพราะว่าแม่ค้าเป็นแอดมินคนเดียวไม่ว่าจากการขายการแพ็คหรือการตอบคำถามนะคะก็จะเป็นเสียงแม่ค้าคนนี้ล่ะค่ะที่ตอบลูกค้าทุกท่านนะคะ สำหรับโปรในวันนี้นะคะก็มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามแม่ค้ามาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำให้ลูกค้าชมทีละต้นนะคะเริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดเศรษฐีพันล้าน ด่างสวยๆให้1ต้นนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายรุ่นเก่าเลยนะคะมีชื่อว่าจังหวัดระยองนะคะป้ายสวยแล้วนะคะต้นนี้นะและต้นที่3นะคะต้นนี้ก็ยังป้ายอีกเช่นกันนะคะ แม่ค้าจัดชมพูทวีปให้1ต้นค่ะต้นด้านหลังนะคะคือฟอร์มสวยๆเลยนะคะแม่ค้าจัดปราสาททองให้อีก1ต้นนะคะยังไม่พอนะคะแม่ค้าจัดศิลาหุ้มทองให้อีก1ต้นค่ะ ส่วนต้นสุดท้ายนะคะสำหรับเซตที่1นะคะต้นนี้นะคะเป็นไม้ใบแดงนะคะพื้นใบแดงนะคะกระดูกเด่นมากๆเลยนะคะต้นนี้มีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะเป็นไม้ฟอร์มใบดกมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้เช่นกันค่ะค่ะไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะอยู่ในชุดที่1นะคะ พร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทเท่านั้นค่ะต่อกันที่ชุดที่2นะคะไม้ป้ายนะคะแม่ค้าจัดให้ถึง3ต้นด้วยกันนะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะป้ายสวยๆใบฟอร์มดกมากๆเลยนะคะมีชื่อว่ามณีวาสนานะคะป้ายสวยแล้วเห็นไหมคะลูกค้านะและต้นที่2นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะแม่ค้าจัดไปให้1ต้นค่ะและไม้ป้ายต้นที่3นะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดนารีบูรพาให้1ต้นนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าหลวงปู่หินนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะทรงใบกลมนะคะเดี๋ยวไม้เริ่มเป็นหัวแล้วนะคะสีจากสะดือนี้นะคะเขาจะค่อยๆกระจายทั่วใบนะคะให้ลูกค้าใจเย็นๆนะแล้วต้นต่อมานะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัด เพชรมณฑลให้1ต้นนะคะสำหรับต้นสุดท้ายนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์นะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะลูกค้าเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับต้นนี้นะ ไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะอยู่ในชุดที่2ค่ะ พร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทค่ะ ต่อกันที่ชุดที่3นะคะไม้ปลายจัดให้ถึง3ต้นด้วยกันนะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะเป็นไม้แรในตำนานเลยทีเดียวนะคะสำหรับต้นนี้นะและก็ต้นต่อมานะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดนางรากสดป้ายสวยๆให้อีก1ต้นนะคะต้นถัดมานะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพอักษราค่ะและต้นที่4นะคะแม่ค้าจัด2ฝั่งโค้งให้อีก1ต้นนะคะต้นที่5นะคะใบฟอร์มดกมากๆนะคะเหมาะสำหรับเลี้ยงนอกตู้เหมือนกันนะคะลูกค้านะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดพรสวรรค์ให้อีก1ต้นนะคะใบฟอร์มดกมากๆลูกค้าเห็นไหมคะ แล้วต้นสุดท้ายนะคะเป็นบอนกาบนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพนาคาค่ะ ค่ะไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะอยู่ในชุดที่3ค่ะ พร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทค่ะต่อกันที่ชุดที่4นะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดรัตนสินให้1ต้นนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะเป็นเห็นไหมคะว่าแม่ค้าเลือกด่างมาให้นะคะด่างสวยทุกใบเลยจริงๆค่ะและต้นที่3นะคะแม่ค้าจัดเพชรสุวรรณโชติให้อีก1ต้นนะคะต้นที่4นะคะแม่ค้าจัดเพชรมณฑลให้1ต้นนะคะฟอร์ม ฟอร์มต้นใบดกมากๆเลยนะคะแล้วก็รากเดินถึงก้นกระถางนะคะพร้อมเปลี่ยนไซส์ขยับเป็น5นิ้ว6นิ้วได้เลยค่ะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีกาญจนาค่ะแม่ค้าก็จัดให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะต้นนี้นะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะโทนสีเป็นบอนกาบที่โทนสีสวยมากๆเลยนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะลูกค้าเลี้ยงไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะอยู่ในชุดที่4ค่ะถึงชุดที่5กันแล้วนะคะเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะศิราหุ้มทองนะคะบอกเลยนะคะว่าด่างสวยทุกใบนะคะลูกค้านะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะแม่ค้าก็จัดมาให้ในชุดนี้ด้วยนะคะมาต่อกันที่ต้นที่3นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดระยองค่ะไม้ป้ายสวยๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดพรสวรรค์ให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นต่อมานะคะต้นนี้นะหลวงปู่หินค่ะกำลังกัดสีสวยๆเลยนะคะลูกค้านะเลี้ยงต้นนี้ให้ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวถ้าเขาเริ่มสร้างหัวยังไงก็กัดสีสวยแน่นอนค่ะ ต้นสุดท้ายของชุดที่5นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าชมพูสิรินะคะแม่ค้าจัดมาให้อีกหนึ่งต้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ใครที่ชอบชุดนี้นะคะ อยู่ในชุดที่5นะคะพร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทค่ะมาต่อกันที่ชุดที่6นะคะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเริ่มที่ต้นนี้นะคะรัศมีเงินค่ะแล้วก็ต้นที่2นะคะนางรากสดป้ายสวยๆเลยนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเก้าทัพนะคะแม่ค้าก็จัดมาให้อีก1ต้นนะคะต้นด้านหลังนะคะทรงใบกลมสวยๆนะคะมีอยู่ในตับเดือนนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเดือนพฤศจิกายนค่ะและนี้นะคะมีชื่อว่าสุรพลนะคะเป็นไม้ฟอร์มใบดกนะคะเหมาะกับการเลี้ยงนอกตู้มากๆเลยค่ะลูกค้านะ ยังไม่พอนะคะแม่ค้าจัดปิ่นกินรีให้อีกหนึ่งต้นนะคะใครที่ชอบสะสมไม้กาบต้นนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะลูกค้านะ ใครที่ชอบไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่6นะคะ พร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทค่ะกันที่ชุดที่7นะคะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยจ้าต้นนะคะปลายสวยๆเลยนะคะนพเก้าค่ะต้นต่อมานะคะเป็นไม้ด่างนะคะต้นนี้มีชื่อว่ายอดมงกุฎค่ะยังไม่พอนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะกำลัง โตนะคะต้นนี้นะถ้าลูกค้ารับไปนะคะอยากให้ต้นโตแข็งแรงนะคะรบกวนลูกค้าอบก่อนสักประมาณ2อาทิตย์นะคะและต้นต่อมานะคะฟอร์มใบดกมากๆเลยนะคะแม่ค้าจัดพรสวรรค์ให้อีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นที่5นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีกาญจนาค่ะและต้นสุดท้ายของวันนี้ของชุดที่7นี้นะคะมีชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะอยู่ในชุดที่7ค่ะต่อกันที่ชุดที่8นะคะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะชายชนนะคะกำลังป้ายสวยๆเลยค่ะต้นที่2นะคะต้นนี้นะคะป้ายสวยทุกใบเลยนะคะลูกค้านะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญค่ะและต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายอมตะเลยนะแม่ค้าจัดนพเก้าป้ายสวยๆให้อีก1ต้นค่ะ สำหรับเซตนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะแม่ค้าจัดพรสวรรค์ให้อีก1ต้นนะคะ ต้นที่5นะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดเทพนาคาให้1ต้นค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะชื่อต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่8ค่ะพร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทค่ะมาถึงกันที่ชุดที่9แล้วนะคะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะแม่ค้าจัดทรัพย์เจริญป้ายสวยๆให้1ต้นนะคะแล้วก็ต้นที่2นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดรัศมีเงินให้1ต้นนะคะต้นที่3นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัด เจ้าจักรพรรดิป้ายสวยๆต้นโตๆให้1ต้นนะคะสำหรับชุดที่9นี้นะคะ แล้วก็ต้นที่4นะคะต้นนี้นะคะเป็นไม้กาบนะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะควรเลี้ยงนะคะเป็นไม้กาบที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะแม่ค้าจัดปิ่นกินรีให้1ต้นนะคะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะคะชื่อเป็นมงคลมากๆเลยนะคะใครที่ชอบปลูกเลี้ยงไม้มงคลนะคะต้นนี้เหมาะมากๆเลยนะคะทรัพย์เศรษฐีนะคะ ต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะต้นนี้นะแม่ค้า จัดศิรานักปราชญ์ให้1ต้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่9ค่ะพร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทจ้า มาต่อกันที่ชุดที่10นะคะมีอะไรกันบ้างตามมาดูเลยค่ะเริ่มกันที่ต้นนี้นะคะเหลืองสุริยฉานนะคะต้นนี้นะเป็นบอกเลยว่าด่างสวยมากๆนะคะแม่ค้าจัดเมืองเกราะเกร็ดให้1ต้นนะคะและต้นนี้นะคะแม่ค้าจัด ธาตุบางแก้วมาให้อีก1ต้นนะคะต้นที่4นะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะปลายสีเข้มมากๆเลยนะต้นนี้นะและต้นที่5นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรสวรรค์ค่ะและต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะแม่ค้าจัดสองฝั่งโขงให้อีก1ต้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะไม้ชุดนี้นะคะมีรหัสว่าชุดที่10ค่ะ พร้อมโอน900 บาทเก็บเงินปลายทาง930 บาทค่ะกันที่ชุดที่11นะคะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยจ้า เริ่มที่ต้นนี้นะคะเป็นณเมืองนนท์นะคะแม่ค้าคัดเลือกที่ด่างมาให้แล้วนะคะ ต้นที่2นะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัด ชมพูทวีปให้1ต้นนะคะป้ายสวยแล้วนะคะลูกค้านะและต้นที่3นะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าก็จัดนพเก้าให้อีก1ต้นนะคะบอกเลยว่าต้นนี้ลักษณะออกป้ายแดงนะคะสวยมากๆเลยนะคะลูกค้านะและต้นต่อมานะคะต้นที่4นะคะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะโทนสีสวยมากๆเลยนะคะถ้าใครชอบสะสมนะคะแม่ค้าจัดมาไว้ให้ในชุดที่11แล้วนะคะ ต้นที่5นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรทิพย์นะคะเป็นไม้สวยอีก1ต้นนะคะใครที่ยังไม่มีนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะและต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะคะพรสวรรค์ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่11ค่ะ พร้อมโอน900บาทเก็บเงินปลายทาง930บาทค่ะต่อกันที่ชุดที่12นะคะเป็นชุดสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะแม่ค้าจัดเศรษฐีพันล้านด่างป้ายสวยๆมาให้1ต้นนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะก็ยังป้ายอยู่นะคะมีชื่อว่าเก้าทัพค่ะแม่ค้าจัดมาให้ด้วยนะคะ ต้นที่3นะคะแม่ค้าจัดชายชนมาให้1ต้นนะคะแล้วก็ต้นที่4นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าปราสาททองค่ะต้นต่อมานะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าหญิงนะคะเป็นไม้ใบยาวทรงสวยมากๆเลยนะคะ ต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะแม่ค้าก็ยังจัดปิ่นกินนารีมาให้อีก1ต้นนะคะบอกเลยว่าต้นเล็กเล็กๆแค่นี้ยังโทนสีสวยขนาดนี้นะคะถ้าเลี้ยงแดดนะคะบอกเลยว่าโทนสีเขาจะเข้มขึ้นกว่านี้นะคะลูกค้านะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่12ค่ะ พร้อมโอน900บาทเก็บเงินปลายทาง930บาทค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายการขายทั้ง12ชุดนะคะถูกใจกันบ้างไหมคะเดี๋ยวจะหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะแจ้งราคาให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอน900บาทนะคะเก็บเงินปลายทาง930บาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่22นะคะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันพฤหัสที่1ธันวาคมค่ะแล้วก็เราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะคือวันศุกร์ที่2ธันวาคมนั่นเองค่ะทางสวนของเรานะคะจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะคะบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ให้ทุกบ้านเลยค่ะ สำหรับการเดินทางของพัสดุนะคะจะใช้เวลา 1-2 วันนะคะให้ลูกค้านับตั้งแต่แม่ค้าแจ้งเลขพัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะก็นับเวลาการเดินทางของต้นไม้ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะก็สามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะแม่ค้าจะเป็นแอดมินคนเดียวนะคะไม่ว่าจะขายต้นไม้แพ็คต้นไม้หรือตอบคำถามลูกค้าก็จะเป็นเสียงแอดมินคนนี้ล่ะค่ะก็ฝากสวนเล็กๆของบ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ